ก็หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้รับวินิจฉัยกฎหมาย สี่ มาตรานะครับ วันนี้ทั้งวันเราก็ติดตามกันว่ากกต.จะเอายังไง จะเลื่อนหรือเปล่าในการเลือกระดับอำเภอ แล้ววันนี้ก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับไม่เลื่อน เพราะฉะนั้นการเลือกสวในระดับอำเภอก็ยังอยู่ตามเดิม วันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับขั้นตอนการเลือกระดับอำเภอ การรายงานตัวแล้วก็การประกาศรายชื่อผู้ได้รับเลือกครับ สำหรับการเลือกสวระดับอำเภอนะครับก็ยังถูกกำหนดไว้ในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนเลือกเนี่ยเน้นย้ำกันมาตั้งแต่การรายงานตัวนะครับ ท่านที่เป็นผู้สมัครเนี่ยท่านไปรายงานตัวได้ตั้งแต่ แปดนาฬิกานะครับ โดยสำหรับท่านที่แน่นอนก็อาจจะพกเครื่องมือสื่อสารไปด้วย ก็จะต้องฝากเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ มอบไว้ไม่สามารถเอาเข้าไปยังสถานที่เลือกได้ จากนั้นก็รายงานตัวต่อกรรมการประจำสถานที่เลือกนะครับ ของกลุ่มที่ตนสมัครเข้าไป พร้อมกับแสดงหลักฐานในการรายงานตัว คือบัตรประชาชน หรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการที่มีรูปถ่ายมีเลข สิบสาม หลักนะอย่างเช่นใบขับขี่หรือพาสปอร์ตอย่างนี้นะครับ แล้วถ้ากลุ่มไหนมีผู้สมัครนะครับไม่ถึง ห้า คน หรือมีมารายงานตัวไม่ถึง ห้า คนเนี่ยในรอบแรกไม่ต้องเลือกนะครับ ท่านไปรอบที่สองเลย คือรอบที่เราเรียกว่าเลือกไขว้เนี่ยนะครับ แล้วก็พูดถึงการรายงานตัวที่บอกว่าเปิดให้รายงานตัวตั้งแต่ แปดโมงเช้านี่นะครับ ให้เวลาไม่เกิน เก้านาฬิกา ถ้าเกินเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ละครับ เพราะฉะนั้นทบทวนขั้นตอนการเลือกอีกครั้งหนึ่ง ในรอบแรกนะครับ ก็เป็นรอบของการเลือกกันเองภายในกลุ่ม คนที่เป็นผู้สมัครจะลงคะแนนให้ใครก็ได้ครับ เลือกตัวเองก็ได้ไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ท่านจะเลือกใครคนใดคนหนึ่ง มากกว่าหนึ่งคะแนนไม่ได้นะครับ แล้วในรอบแรกนี้กลุ่มไหนที่เลือกกันเสร็จแล้วเราก็จะมาดูคะแนน คนที่ได้คะแนนลำดับที่ หนึ่งถึงห้า นะมากที่สุดก็จะไปสู่รอบที่สอง เอามาสู่รอบที่สองนะครับ รอบที่สองนี่จะต้องมีการ จับสลากนะครับจับสลากแบ่งออกเป็นแต่ละสายนะครับ สี่สาย สายหนึ่งก็ประมาณ สามถึงห้า กลุ่ม แล้วทีนี้พอมี สามถึงห้า กลุ่มอยู่ในหนึ่งสาย ท่านก็จะต้องเลือกใครก็ได้ในสายเดียวกัน โดยที่จะต้องไม่เป็นผู้สมัครในกลุ่มที่ท่านสมัคร นั่นแปลว่าเลือกตัวเองก็ไม่ได้ แล้วในรอบที่สองนี้ก็จะเอาคนที่มีคะแนนสูงสุด สาม อันดับแรกนะครับของแต่ละกลุ่มนั่นก็คือคนที่จะได้ไปต่อ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับมีการประชุมคณะกรรมการระดับจังหวัดเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับในกระบวนการเลือกสว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้และเตรียมความพร้อมในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีประธานกรรมการระดับจังหวัด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการระดับจังหวัดจันทบุรีโดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมเพื่อรับทราบถึงผลการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาพร้อมทั้งแนวทางปฏิบัติในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดและชี้แจงระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง สิบ อำเภอครับมีผู้มายื่นใบสมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดจันทบุรีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอได้ตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามแล้วก็พบว่ามีลักษณะต้องห้ามมิให้สมัครจำนวน แปด คนซึ่งผู้สมัครทั้ง แปด คนไม่คัดค้านการไม่ประกาศรายชื่อไม่รับสมัครต่อศาลฎีกาผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอประกาศให้เป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน และติดประกาศยังสถานที่ที่ระเบียบกำหนดให้ผู้เกี่ยวข้องและประชาชนทราบแล้ว ทั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สถานที่ที่แต่ละอำเภอกำหนดระดับจังหวัด กำหนดเลือกในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพระพานารายณ์และจะไปเลือกในระดับประเทศในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับมีการกำชับให้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้สมัครเนี่ยเข้าใจถึงรูปแบบบัตรลงคะแนนเลือกที่ใช้ในการลงคะแนนที่กำหนดว่าเมื่อผู้มีสิทธิ์เลือกได้รับบัตรลงคะแนนแล้วให้ไปยังคูหาลงคะแนนเพื่อทำการลงคะแนนโดยให้เขียนหมายเลขประจำตัวผู้สมัครที่ต้องการเลือกในกลุ่มเดียวกันด้วยตัวเลขอาราบิก ในช่องเขียนหมายเลขประจำตัวผู้สมัครได้ช่องละหนึ่งหมายเลขและก็ให้เลือกผู้สมัครได้ไม่เกินสองคน โดยจะลงคะแนนให้ตนเองก็ได้แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกินหนึ่งคะแนนมิได้ขอให้คณะกรรมการการเลือกทุกระดับได้ทำความเข้าใจกับผู้สมัครและทำความเข้าใจหลักเกณฑ์การวินิจฉัยบัตรดีบัตรเสียให้ชัดเจนเนื่องจากมีการแก้ไขเพิ่มเติมทั้งนี้เพื่อให้การเลือกสมาชิกวุฒิสภาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรมเที่ยงธรรมไม่มีปัญหาในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายณัฐพงษ์สงวนจิตเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการระดับจังหวัดเพื่อนำเสนอการดำเนินการเกี่ยวกับกระบวนการเลือกสวนะครับซึ่งทางกกต.มีการออกประกาศกำหนดวันเลือกและวันรับสมัครรับเลือกมาแล้วในส่วนของจังหวัดตราดมีข้อมูลอย่างนี้นะครับมีผู้สมัครรวมทั้งหมด สิบเจ็ด กลุ่มอาชีพนะจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนโดยมีการประกาศรายชื่อผู้สมัครทั้ง เจ็ด อำเภอแล้วนะครับก็มีจำนวน หนึ่งร้อย หกสิบเอ็ด นะผู้สมัครที่ไม่มีรายชื่อในประกาศก็สองรายนะครับทั้งนี้ที่ประชุมมีการนำเสนอการเตรียมความพร้อมในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดโดยทางผอ.กกต.ระดับจังหวัดจังหวัดตราดก็ออกตรวจรับบัตรเลือกระดับจังหวัดจากไปรษณีย์ตราดเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนำมาเก็บรักษาไว้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราด นอกจากนี้ผอ.การเลือกระดับจังหวัดก็กำหนดให้ห้องประชุมของโรงแรมตราดซิตี้ตำบลวังกระแจะเป็นสถานที่ที่จะใช้ในการเลือกสวระดับจังหวัดตราดนะครับอย่างไรก็ตามการประชุมคราวนี้ที่ประชุมมีการพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการประจำสถานที่เลือกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยอีกด้วยครับ